สวัสดีค่ะ ทุกคนที่ตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวันจันทร์ที่ 29 นะคะเมษายน 2567 เนาะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ วันนี้แอดเตรียมตัวหลายแนวทางมากเลย ทั้งฮานอยทั้งรัฐบาลไทย <laughs> ทั้งลาวพัฒนาเนาะแอดก็จะเตรียมให้ครบทุก แนวทางนะคะเพราะว่ามาตั้งแต่เช้าแล้วตี 4มาตั้งแต่ตี 4นะคะ แต่ว่า ก็ทำอะไรยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยมาลงให้ หุ้นมัดรวมตัวเด่นของแอดวันนี้นะคะ 962370 วิ่งรูด 9 กับ 6 นะคะ วันนี้จะวิ่งในตารางก็จะมี 9229 9339 9009 2332 5665 6776 1221 1001 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 6622 ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี 9229 9339 แล้วก็ 5665 นะคะ ตัวเจาะเนาะ หรือใครจับวินในตารางดูก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูด 9 กับ 6 นะคะ วิ่งรูด 9 กับ 6 ลองจับวินดูเด้อ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ